ครับผมอยู่นี่ครับผมใครที่ทำน้ำแข็งกินเองรู้สึกว่ามันยุ่งยากบ้างไหมครับ อย่างเช่นตอนที่จะเติมน้ำลงไปในถาดที่ทำน้ำแข็งนะครับ ผมว่าเวลาเราจะเอาไปใส่ในช่องฟรีซรู้สึกว่ามันมันมักจะหกครับ แต่ตอนนี้ผมมีไอ้นี่มาที่จะช่วยแก้ปัญหานี้ได้นะครับ เพราะว่าเรา จะใส่ในขวดนี้เลยเห็นไหมฮะมันจะเป็นขวดเลยนะ แล้วก็เราเทน้ำตามระดับที่เขาบอกนะ ระดับนี้แล้วก็เอาไปแช่ไว้มันสามารถซ้อนกันได้ด้วยนะ นะครับก็เติมน้ำให้ตรงตามขีดที่เขาบอกไว้นะครับผม เห็นไหมฮะ ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว อ่าประมาณนี้เห็นไหมตามขีดเขาเลย เสร็จแล้วก็ ปิดฝา จากนั้นเราก็เอาไปแช่ที่ช่องฟรีซได้เลยนะฮะ ดูสิ อันนี้เป็นแบบเก่านะ อันนี้เป็นแบบเก่าที่ผม รู้สึกว่ามันเติมยากแล้วมันก็ตอนเวลาจะเอามา เอามาใช้นี่มันค่อนข้างยุ่งยากหน่อย เพราะว่าเติมน้ำออกไปมัน ชอบมักจะล้น หนึ่งสองสามสี่ห้าโอ้ วางได้ยาวๆแบบนี้ห้าอันพอดีเลย วางได้ยาวๆเลย เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวตอนเป็นน้ำแข็งเดี๋ยวจะพามาดู
ก็จะใส่น้ำเกินขีดที่เขากำหนดนะครับ เพราะว่าถ้าใส่น้ำเกินแล้วมันจะทำให้เอาน้ำแข็งออกยากนั่นเองนะครับผม